อ่ะเรามาดูเรื่องรังสิมันต์โรมกันนะคะรังสิมันต์โรมโพสต์ข้อความใน Facebook เรื่องการเดินทางไปดูงานที่โปแลนด์ค่ะ
โปแลนด์ อืมครับ
หัวข้อการบริหารผู้ลี้ภัย ความท้าทายใหม่ในยูเรเซีย เยี่ยมคารวะกระทรวงการต่างประเทศโปแลนด์นะคะ เขาบอกว่าเขาเดินทางจากวอร์ซอไปเมืองคราคอว์ เพื่อศึกษาการบริหารด่านชายแดนโปแลนด์ยูเครนแล้วได้มีโอกาสคารวะคุณวอยเชียกซายอนคอฟสกี้อธิบดีกรมเอเชียแปซิฟิกที่กระทรวงต่างประเทศของโปแลนด์ก็เป็นหน่วยราชการที่สามที่โรมกับพวกนั้นไปประชุมแลกเปลี่ยนหารือเป็นแล้วก็เป็นประเด็นเรื่อง hybrid warfare แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่หยิบมาคุยก็คือพยายามจะพูดว่าฉันไม่ได้ไปเที่ยวฉันไปดูงานที่โปแลนด์เออ แล้วไหนบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปดูงานไง ไหนบอกว่าเรามีความรู้มากเพียงพอแล้วล้นแล้วเกินไปแล้วเนี่ยเอาภาษีประชาชนเนี่ยไปทำอะไร
แต่ อ่า ใช่
แล้วคนที่ไม่ได้เป็นสสไปได้ยังไงมีหน้าที่อะไร
อืม อืม
ก็คือจะบอกว่าฉันไปดูงานเข้าใจไหม
ท่านท่านนายพลซึ่งถูก ซึ่งอยู่ในอนาคตใหม่แล้วก็โดน
ค่ะ
โดนพักทางทางการเมืองด้วยนะครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองสุดท้ายก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ รวมทั้งพันนิกาด้วย อืมกับกรรมาธิการชุดนี้ ครับ
อืม
แล้วก็ใช้ความเป็นที่ปรึกษาก็ได้ร่วมคณะไปดูงานต่างประเทศด้วย ด้วยภาษีประชาชนด้วย
อืม <laughs>